สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ บ่ายๆทานกาแฟกันมา วิเคราะห์พระผงสุพรรณหน้าแก่สักองค์หนึ่งครับ องค์นี้เนื้อดำนะฮะ สภาพโดยรวมสวยมาก สวยซึ้งกินใจเลยครับพี่น้องครับอลังการงานสร้างเดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันว่าเป็นยังไงมั่งนะฮะ นี่ครับสวยมากเลย ด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่หนึ่ง อาจารย์นั้นขอแชร์ก่อน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเป็นไง สวัสดีครับอันนี้รุดิงกองครับคิดถึงนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับท่าน ไซมอนครับท่านไซมอนนะฮะ เดี๋ยวขอ แชร์แป๊บหนึ่ง สวัสดีอาจารย์ชัดครับสวัสดีจ่าเถื่อนครับลูกชาวนาโอ้ชื่อสุดยอดเลยฮะท่าน <laughs> จ่าเถื่อนลูกชาวนา นี่ฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือพระผงสุพรรณ หน้าแก่นะฮะเป็นหน้าแก่ เราซูมได้ซูมได้ตะกี้ซูมไม่ได้อันนี้ซูมได้เห็นไหมครับ ผงสุพรรณหน้าแก่เนื้อดำพี่น้องครับ งดงาม มากนะครับสภาพโดยรวมนั้นถือว่า พรีเมียมเลยแหละเนาะองค์ครูเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ เป็นองค์ครูได้เลย และโดยเฉพาะเนื้อดำนี่จะหายากเป็นพิเศษ สวัสดีท่านพรชัยครับมีอะไรสอบถามพูดคุย แลกเปลี่ยนกันได้นะครับวันนี้ถือว่าสวัสดีท่านบุญชูครับ วันนี้ถือว่ามาเขาเรียกว่าวิเคราะห์ ว่างๆนะครับทานกาแฟวิเคราะห์พระสักองค์หนึ่งเอาผงสุพรรณหน้าแก่เนื้อดำหายากครับมาวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะ ทักทายกันเข้ามาครับแล้วก็ยังคิดถึงแฟน แฟนเพจทุกท่านนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มลุยกันสวัสดีท่านแดงครับพิเชษพิเศษครับ พระผงสุพรรณนั้นก็ถือว่าเป็นพระที่ มีพุทธศิลป์นะครับนั่งแบบปางมารวิชัยพี่น้องครับปางมารวิชัยก็คืออะไรครับ นั่งมือนะครับ นี่ครับมือขวาพาดเข่ามือซ้ายวางที่ตักครับแล้วก็เป็นพุทธศิลป์แบบนูนต่ำก็คือ แขนเนี่ยฮะฝั่งนี้จะชัดใช่ไหมครับมีส่วนที่ชัดมีส่วนที่ไม่ชัดนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับส่วนที่ชัดกับส่วนที่ไม่ชัดเนี่ย ส่วนที่ชัดเนี่ยเราดูดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าแขนชัดแขนขวาชัดนะฮะหน้าอกชัดบริเวณใบหน้าชัด นะครับแต่แขนซ้ายจะไม่ชัดโดยเฉพาะท่อนที่2นี่จะไม่ชัดจะชัดเฉพาะท่อนฝ่ามือนะฮะอันนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับสำคัญมากนะครับพุทธศิลป์ตรงนี้สำคัญมากและต้องจดจำนะครับ ต้องจดจำถ้าเป็นบล็อกพิมพ์นี้จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ คือพระเครื่องเนี่ยจะมีบล็อกแม่พิมพ์อยู่เป็นบล็อกเป็นบล็อก พิมพ์หน้าแก่นี่ก็มีอยู่หลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับหลายพิมพ์ส่งนะครับ ในเชิงอนุรักษ์นะครับหลายพิมพ์ส่งแต่ว่าในเชิงสากลนั้นอาจจะเล่นบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้นะฮะ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นจะเป็นพุทธศิลป์ที่เรียกว่านูนต่ำ จะแตกต่างจากซุ้มกอถ้าซุ้มกอนี่จะคมชัดลึกมากสูงเป็นสูงต่ำเป็นต่ำแต่ว่าผงสุพรรณนั้นก็เรียกว่าเป็น พุทธศิลป์แบบ ส่วนที่สูงก็สูงส่วนที่ต่ำก็ต่ำแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคมชัดลึกมากนะครับเป็นแบบนั้นจะเป็นแบบนั้นเห็นไหมครับ เอาละหนึ่งก็คือนั่งแบบปางมารวิชัยนะฮะอันที่สองก็คือพุทธศิลป์ลักษณะต่างๆเนี่ย จะไม่เหมือนมนุษย์ 100% ก็จะเป็นโครงร่างท่านเองเพราะอะไรครับถึงบอกไม่เหมือนมนุษย์หนึ่ง สังเกตใบหน้าท่านหูท่านจมูกท่านนะครับก็จะไม่เหมือนมนุษย์แขน การวางนะครับโดยเฉพาะแขนขวาเนี่ยจะบิดซ้นก็คือถ้าเป็นแขนมนุษย์เนี่ย จะต้องไปโรงพยาบาลแล้วแต่ว่านี่เป็นแขนพระซึ่งแกะสลักมาสมมุติเทพสมมุติ ให้เราเคารพบูชาเพราะฉะนั้นก็จะไม่จำเป็นต้องเหมือนมนุษย์ 100% นะพี่น้องเนาะ นะครับจะบิดซ้นนะฮะแขนขวา แล้วปลายมือขวานี่สังเกตครับ ปลายมือขวานี่จะต้องขาดทับเห็นไหมครับเหมือนเราโดนทับขาดนะฮะเดี๋ยวซูมอีกจะชัดไหมลองดูนะพี่น้องนะนี่ฮะ นี่ฮะอันนี้ชัดชัดอยู่ ปลายขวานี่เห็นไหมเหมือนทับขาดเห็นไหมฮะเหมือนทับขาดเห็นไหม เดี๋ยวต้องมีเหมือนทับเนี่ย เหมือนกันกับอะไรครับเหมือนกันกับพระรอดมหาวันเป๊ะเลยมือขวานี่เป็นเหมือนทับขาด เพราะนั้นการสร้างพระในพุทธศิลป์สมัยก่อนนะครับก็จะไม่แตกต่างนะ คือเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมกันเนี่ยในวงการช่างแกะพระสมัยก่อนก็จะมีปางที่แกะอยู่ไม่กี่ปางโดยเฉพาะพระเนื้อดินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปาง มารวิชัยนี่แหละครับนั่งปางมารวิชัย นางพญาก็ปางมารวิชัยนะครับ พระรอดก็ปางมารวิชัยเห็นไหมครับพระผงสุพรรณก็ปางมารวิชัยนะฮะ ทักทายท่านขุนเสือครับทักทายท่านกิตติคุณครับอันนี้เรามาแบ่งปัน ความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะฮะมาวิเคราะห์พระกันผงสุพรรณหน้าแก่เนื้อดำนะครับ ส่วนลักษณะของ เกศนะครับเราจะสังเกตว่าเกศเนี่ยดูแล้วเนี่ย นูนสูงเหมือนกันนะฮะถ้าดูข้างเห็นไหมครับจะมีลักษณะนูนขึ้นมา แล้วก็ลักษณะเป็นชั้นๆเหมือนคนใส่หมวกแต่หมวกนั่นน่ะเป็นหมวกเขาเรียกว่าหมวกชีโบหรือว่าหมวกเป็นคล้ายๆหมวกแบบ ที่วัยรุ่นใส่อะไรลักษณะอย่างนี้นะครับพวกฮิปฮอปพวกอะไรนะแต่ว่าเป็นหมวกชีโบมากกว่านะครับจะเรียกว่าชีโบก็คือคล้ายๆแบบเนี้ย แล้วก็หน้าผากจะนูนสูงแล้วขนาดจะมีร่องมีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หูเนี่ยสังเกตหูดีๆนะครับพี่น้องหูขวาเนี่ย ลากลงมานี่จะเหมือนเลยครับหูขวาเนี่ยตรงนี้นูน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 แล้วก็ลากลงมาเนี่ยคล้ายๆไม้ตะพดคล้ายๆอะไรลักษณะนั้นนะครับ แต่หูซ้ายเนี่ยก็ลากลงมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพิมพ์หน้าแก่เนี่ยหูขวาจะชัดและยาวหูซ้ายจะสั้นกว่าหูขวาเห็นไหมครับ หน้าแก่หูนะครับพุทธศิลป์หูเนี่ยเราก็ต้องจดจำพี่น้องสิครับหูนะเห็นไหม หูเนี่ยนี่ครับ หูเนี่ย ตรงก้อนต่างๆเนี่ยต้องจดจำนะครับ ก้อนต่างๆเหล่านี้ร่องต่างๆต้องจดจำนะฮะ แล้วก็มาที่จมูกกับปากจะต่อเนื่องกันจมูกกับคิ้วนี่จะเป็นอันเดียวกันเลยก็คือเป็นจมูกสรพงษ์วังครับยาวลงมาเลยครับจนถึงปากเลย ตานี่จะโบนะครับ โบไม่เท่ากันนะตาขวาโบลึกโบกลมใหญ่ลึกแต่ตาซ้ายปูดโปนเป็นตาเขาเรียกว่าตาไฟหรือสีตาไฟนะครับ นะอีกครั้งนะพี่น้องนะ ตานี่จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์นำมือนิ่งๆกัน ตาจะไม่เหมือนกันตาขวานี่ปูดโปนไอ้ตาขวานี่โบกลมลึกใหญ่แต่ตาซ้ายปูดโปนเหมือนกับฤาษีตาไฟเห็นไหมครับตาซ้ายปูดโปนเหมือนฤาษีตาไฟนี่ฮะนี่ฮะ พุทธศิลป์นะครับและแก้มจะมีนิดนึงนะครับเดี๋ยวแก้มด้านซ้ายด้านขวาจะมีนิดนึงนะฮะเห็นไหมครับ นอกนั้นเนี่ยจมูกกับปากนี่จะถึงกันเลยเป็นอันทางเดียวกันคิ้วจมูกเนี่ยเป็นอันเดียวกันเลยหน้าผากเป็นอย่างนี้นะพุทธศิลป์จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ปรากฏ ร่องคอหน่อยๆแอ่นลงไปนะครับมีความแอ่นเป็นโค้งเป็นศิลปะถ้าเราเอียงนะเอียงพระเราเห็นไหมครับ เอียงพระเราจะเห็นว่าไงฮะ ระหว่างหน้าไปถึงหน้าอกนี่จะมีการแอ่นนะทักทายท่านขุนเสือทักทายท่านไพโรจน์ทักทายท่านบุญชูทักทายครูตชดกุยบุรีสวัสดีครับ ก็วิเคราะห์พระสมเด็จไม่ใช่สมเด็จอะพระอะไรนะฮะผงสุพรรณหน้าแก่นะครับวันนี้เนื้อดำนะเนื้อดำ นี่ครับ ถึงไหนแล้วครับ ถึงหูนะครับถึงหูสองข้าง พิมพ์หน้าแก่เนี่ยหูขวาจะยาวหูซ้ายจะสั้น นี่นะหูขวายาวลงมาถึงนี่เลยหูซ้ายแค่นี้หูซ้ายสั้นนะครับ พิมพ์หน้า กลางจะสลับข้างพิมพ์หน้าหนุ่มจะเสมอกันเห็นไหมฮะ หน้าอกจะเป็นลักษณะนูนขึ้นเหมือนเขาเรียกว่าหน้าวัวนะฮะเหมือนหน้าวัว นะฮะเหมือนหน้าวัวเห็นไหมครับ หน้าวัวแต่ไม่เท่ากันนะครับพี่น้องดูดีนะครับหน้าอกด้านขวาพื้นที่จะมากกว่าด้านซ้ายนิดหนึ่งเห็นไหมครับถ้าเราแบ่งกลางเห็นไหมครับหน้าอกด้านขวาจะนูนใหญ่ หน้าอกด้านซ้ายจะลาดเอียงลงมาแล้วก็น้อยกว่านิดนึงนะฮะเราดูนะครับดูชัดๆครับ ดูชัดๆเห็นไหมครับ หน้าอกด้านขวาใหญ่หน้าอกด้านซ้ายจะเล็กเห็นไหมครับนี่ไหม เพราะฉะนั้นหน้าอกด้านขวาจะนูนใหญ่ด้านซ้ายจะลาดเอียงน้อยกว่าแต่ท้องเนี่ยลาดเอียงลงมาเหมือนหน้าวัวเห็นไหมครับท้องลาดเอียงลงมาเหมือนหน้าวัว ลาดเอียงลงมานะฮะ สำคัญอีกจุดหนึ่งที่อาจารย์นันบอกตลอดเวลาก็คืออะไรครับแขนเนี่ยแขนขวาจะชัดแต่ว่าจะชัดกว่าแขนด้านซ้ายแต่จะบิดซ้นตรงนี้บิดซ้นเห็นไหมครับ ลากลงมาตรงนี้แล้วบิดซ้นนะครับ แล้วมือเนี่ยส่วนที่เป็นมือส่วนท่อนมือเนี่ยท่อนข้อมือเนี่ยโดยเฉพาะฝ่ามือจะหนาใหญ่มากและโดนทับตัดขาดตรงนิ้วโป้งเนี่ยตัดเกือบขาดตรงนิ้วโป้งเนี่ยฮะ ส่วนแขนซ้ายเป็นไงครับแขนซ้ายจะติดบางเบาโดยเฉพาะท่อนที่สองนี่บางเบามากท่อนนี้นะฮะบางเบามาก บางเบามากนะฮะแต่บางเบามากฝ่ามือติดชัดเห็นไหมครับฝ่ามือติดชัดนี่เป็นเอกลักษณ์นี่นะครับเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์หน้าแก่ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ขอโทษทีครับ ส่วนเข่านั้นจะเป็นลักษณะของการพาดเข่านะครับพาดเป็นองศาอย่างนี้นะครับไม่ใช่พาดแบบตรงๆนะฮะเห็นไหมครับเป็นองศาประมาณสัก10 องศาไม่ถึงนะฮะประมาณสัก3-5 องศานะฮะนี่ฮะประมาณนี้ไหมฮะ จะวางเฉียงนิดหน่อยนะครับ ขาขวาทับขาซ้ายนะครับขาซ้ายวางเฉียงลงมาเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับตรงที่นั่งทับนี่ครับจะเป็นเนินสูงขึ้น สูงขึ้นนะฮะสูงขึ้นเห็นไหมครับจะมีรอยสูงขึ้นถ้าเราดูด้านตะแคงเห็นไหมครับ มีรอยเว้ามีรอยนูนชัดเจนนะฮะรอยเว้ารอยนูนชัดเจนพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่คือพุทธศิลป์นะครับพุทธศิลป์จะเป็นอย่างนี้นะฮะจะเป็นอย่างนี้ <coughs> ส่วนพื้นนั้นถ้าส่องจริงๆแล้วเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะไม่เรียบนะครับจะเป็นลักษณะตะปุ่มตะป่ำเป็นคลื่นเล็กๆคล้ายๆผิวมะกรูดน้อยๆเพราะว่าอะไร เพราะพระการผ่านการเวลามาก็จะมีการเซตการหดตัวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อละเอียดสวัสดีท่านจรินนะครับสวัสดีท่านวิชัยนะครับขอบคุณนะครับที่กรุณาเข้ามาชมนะฮะนี่เป็น ไลฟ์สดนะครับวิเคราะห์พระผงสุพรรณหน้าแก่เนื้อดำนะครับ สวัสดีท่านตูมนะฮะอ่านผิดขออภัยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับด้านหน้านะครับด้านหน้า <coughs> แล้วการตัดขอบเราเห็นว่าตัดขอบในองค์นี้เนี่ยถ้าเราดูทั้งหมดนี้จะเป็นลักษณะของห้าเหลี่ยม นี่ครับห้าเหลี่ยมข้างบน3ข้างล่าง2ก็เป็นห้าเหลี่ยมทักทายท่านอ้วนนะครับเป็นห้าเหลี่ยมเห็นไหมครับข้างบนเนี้ยจะมีทั้งตัดตรงจะมีทั้งเหลี่ยมแบบนี้จะมีทั้งแหลมนะครับเพราะฉะนั้นไอเหลี่ยมข้างบนเนี่ยเหลี่ยมข้างบนเนี่ยไม่ถือว่าเป็นสาระในการพิจารณาเก๊แท้เหลี่ยมข้างบนนี้นะที่มืออาจารย์นันกระพริบกระพริบอย่างนี้ครับ เหลี่ยมข้างบนนะไม่เกี่ยวนะครับแต่สิ่งที่เราจะดูก็คือนี่ครับ <coughs> ลักษณะของข้างนะครับข้างก็จะเป็นลักษณะของรอยตอกตัดคล้ายๆกับพิมพ์นางพญาแต่ว่าจะไม่มีรอยครูดเม็ดมวลสาร เหมือนพระนางพญาเพราะอะไรครับเพราะว่าพระผงสุพรรณนี้เป็นพระที่เนื้อละเอียด เนื้อละเอียดมากกรองละเอียดมากและโดยเฉพาะเนื้อดำนี้ก็จะผสมมีส่วนผสมของว่านศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับส่วนผสมจะแตกต่างจากเนื้อที่เป็นเนื้อสีอื่นนะครับเนื้อดำนะฮะ <coughs> ซุ้มกอดำก็เช่นเดียวกันนะฮะ ซุ้มกอดำก็เช่นเดียวกันนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นข้างบนเป็นสามเหลี่ยมข้างล่างก็จะเป็น2เป็น5นะครับแต่ว่ากี่เหลี่ยมก็ไม่เป็นไรด้านบนนะครับจะเป็นรอยตัดจะเป็นสามเหลี่ยมจะเป็นเหลี่ยมก็ไม่เป็นไรไม่ถือว่าเป็นสารณะนะครับไม่ถือเป็นสารณะ นะครับอันนี้ข้างหนึ่งเห็นไหมครับนี่ฮะ จะมีลักษณะของรอยตอกตัดให้เห็นบ้างประปรายเห็นไหมครับนี่ฮะรอยตอกตัดเห็นประปรายเห็นไหมครับตัดเฉียงลงมาอย่างนี้ปาดนี้นะรอยปาดนี่ฮะปาดมาแนวนี้เห็นไหมครับ ปาดมาแนวนี้ประปรายนะครับ <coughs> นี่ฮะปาดมาแนวนี้ประปรายแต่จะไม่เด่นชัดเหมือนพระนางพญาที่มีรอยครูดเป็นเม็ดมวลสารอย่างนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้เนื่องจากว่าพระผงสุพรรณนั้นเป็นพระเนื้อละเอียดนะเนื้อละเอียดพี่น้องที่รักทักทายท่านอารยันนะครับสวัสดีนะครับโอ้ย ชื่นใจนะครับแฟนเพจก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับอาจารย์นันก็ไม่ได้มาอะไรนานมากนานมากๆนะครับ แต่ช่วงนี้โควิดก็คงจะ <coughs> มาแบ่งปัน สิ่งที่พอรู้บ้างนะฮะเท่าหางอึ่งนี้เลยครับเอามาแบ่งปันพี่น้องก็รู้นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นเซียนนะฮะเพียงแต่ว่าได้มีโอกาสโชคดีได้เรียนรู้กับบรมครูครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็มาแบ่งปันกันในส่วนที่อาจารย์เก็บนะครับอาจารย์เก็บสะสมนะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ถ้าเอาไปต่อยอดอันไหนดีก็เอาไปต่อยอดอันไหนฟังแล้วโอ้ไม่ได้เรื่องก็ผ่านไปนะครับพี่น้องที่รักครับก็ต้องขออภัยด้วยความรู้ที่มีประมาณนี้แหละครับที่ได้มาจากครูบาอาจารย์นะครับ เราไปต่อครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับจะมีรอยปาดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะไม่ครูดแบบ ชัดเจนเหมือนพระนางพญาจะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ <coughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเนื้อละเอียดเห็นไหมครับ นี่ฮะด้านล่างก็จะเป็นคล้ายๆนี่ฮะคล้ายๆพระนางพญาคล้ายพระซุ้มกอนะครับเป็นรอยปาด สังเกตว่าพระเนื้อดินที่เป็นสมัยโบราณเนี่ยครับ400-500 ปีพันปีเนี่ยจะมีบล็อกด้านหน้าอย่างเดียวคำว่ามีบล็อกด้านหน้าอย่างเดียวก็แปลว่ามีบล็อกนี้ครับด้านหน้าอย่างเดียวแต่ด้านหลังไม่ใช่ด้านหลังก็จะเป็น ลักษณะของโล่งใช้มือคลึงใช้วัสดุคลึงใช้วัสดุกด ลักษณะของพระผงสุพรรณพระนางพญาพระรอดนี่จะใช้มือกด ไม่ใช้มือกดนะครับมือกดเนี่ยก็จะมีกดแบบกดแล้วก็คลึงนะฮะกดคลึงนะครับ กดคลึงพอกดแล้วก็คลึงคำว่าคลึงก็คือกดเน้นลงเนี้ยให้พิมพ์ติดกับพิมพ์นะฮะ แต่พระรอดจะมีคลึงบีบจับงัดพระลีลาเม็ดขนุนจะมีคลึงบีบจับงัดเนื่องจากว่าองค์ค่อนข้างที่จะ <coughs> นั่นแต่ว่าถ้าผงสุพรรณจะเป็นการคลึงลงไปคลึงลงไปถ้าเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับการคลึงลงไปตรงไหนที่โดนน้ำหนักมากพี่น้องที่รักครับก็จะเป็นร่องลึกลงไปเป็นส่วนลึกส่วนเว้าลึก ตรงไหนที่โดนน้ำหนักมือน้อยหรือว่าโดนไม่โดนกระดูกก็จะเป็นนูนขึ้นมาตรงไหนโดนมากก็จะเป็นร่องลึกตรงไหนที่เป็นขอบที่โดนไม่ถึงก็จะเป็นขอบตั้งปิ้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระผงสุพรรณจะมีขอบด้านหลังปิ้นเล็กน้อยนะครับชันขึ้นมาเล็กน้อยเห็นไหมครับชันขึ้นมาเล็กน้อยเห็นไหมครับ ปิ้งขึ้นมาเล็กน้อยเห็นไหมครับ จะปรากฏรอยนิ้วมือโบราณพี่น้องดูครับรอยนิ้วมือโบราณเป็นไงเดี๋ยวอาจารย์นันซูมให้ดูรอยนิ้วมือโบราณเนี่ย <coughs> จะเหมือนจุดไข่ปลามาต่อกันเห็นไหมครับเป็นจุดไข่ปลาจุดๆๆมาต่อกันเนื่องจากว่า เป็นรอยนิ้วมือที่ผ่านกาลเวลาเพราะฉะนั้นก็จะมีการลบการเลือนการแตกจึงกลายเป็นคล้ายๆจุดๆๆๆมาต่อกันเดี๋ยวซูมอีกทีซูมพี่น้องได้เห็นเห็นไหมครับนี่ฮะ รอยนิ้วมือโบราณจะเหมือนจุดไข่ปลามาต่อกันนะฮะจะมีจุดไข่ปลามาต่อกันพี่น้องที่รักครับจะแตกต่างจากรอยนิ้วมือใหม่ๆอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะปรากฏรอยนิ้วมือนะครับ ส่วนที่เราพิจารณาต่อไปก็จะเป็นคราบต่างๆคราบต่างๆก็จะเป็นคราบรารักคราบ ที่เกิดจากการเวลาต่างๆนะครับคราบนวลดินนะฮะถ้าเป็นลักษณะสีขาวๆอมเหลืองเงี้ยก็เรียกว่านวลดินนะครับคราบกรุดินนวลนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะของ นี่เป็นสีพระที่เป็นออกสีดำก็เลยจะปรากฏราลักษณ์ไม่ชัดเจนนะครับถ้าเป็นสีอื่นจะมีราลักษณ์ชัดเจนแต่ว่าสีดำเนี่ยพุทธศิลป์ก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับ เนื้อหานั้นละเอียดมากนะครับถ้าเราศึกษาใหม่ๆแล้วพระเนี่ย เนื้อเนี่ยบางองค์เนี่ยแข็งเหมือนไม้เลยนะครับโดยเฉพาะบางเนื้อนะครับที่เป็นเนื้อแดงเนื้ออะไรเนี่ยแข็งเหมือนไม้แต่จริงๆแล้วเป็นเนื้อดินกรองละเอียดนะพี่น้องที่รักครับ ขออนุญาตแชร์ครับท่านตูมขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับแชร์แบ่งปันความรู้กันไปนะครับก็ อา <coughs> จารย์นันก็พยายามจะแชร์แต่ไม่รู้แชร์ไปถึงไหนแล้วอาจารย์นัน <laughs> ช่างเถอะครับเดี๋ยวค่อยๆแชร์ไปนะฮะ <coughs> นี่ครับ ลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้อะไรเลยนะครับส่วนใหญ่ก็หยิบจับน้อยนะฮะก็ได้มายังไงก็เก็บอย่างนั้นนะครับสมัย นมนานมาแล้วนะครับวันนี้คนศึกษาพระเครื่องเนี่ยอย่าถามว่าได้มาจากไหนได้มายังไงนะครับอาจจะเริ่มต้นแค่หนึ่งองค์พี่น้องครับจริงไหมแต่หลังจากนั้นอาจจะมาไม่รู้อะไรยังไงนะครับคือตลอดชีวิตเนี้ย ถ้าคนที่ชอบพระเครื่องเนี่ย ถ้าเจอนะถ้าชอบจริงๆเนี่ยเป็นต้องหามาเอามาจนได้นะฮะ ไม่วันนี้ก็วันหน้าต้องสักวันหนึ่งต้องเอามาจนได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะความชอบความศรัทธานี่มันอยู่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วถ้าเราได้มาองค์หนึ่งแล้วองค์ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามักจะตามมาโดยไม่รู้ตัวนะครับไม่รู้ว่าหาเงินมาจากไหนรู้ตัวอีกทีครับมีพระเต็มบ้านครับรู้ตัวอีกทีครับโอ้ถ้ารวมเงินที่เราเช่าไปเป็นล้านๆนะครับเยอะกว่านั้นก็อาจจะเยอะกว่านั้นสำหรับพี่น้องบางคนนะสำหรับอาจารย์นั้นก็เยอะนะฮะเยอะนะฮะจากหนึ่งองค์สององค์ที่เราศึกษาครับเห็นไหมครับนี่คือด้านข้างนะฮะ พุทธศิลป์นะครับนี่คือด้านหลังนะครับสวยงามไหมครับ องค์นี้ถือว่าสวยงามมากนะครับเป็นพระผงสุพรรณ หน้าแก่พี่น้องที่รักครับพระผงสุพรรณหน้าแก่นะฮะพุทธศิลป์นั้นเป็น พุทธศิลป์นั่งแบบปางมารวิชัยนะครับอาจารย์นันวางให้ชัดๆวางให้เห็นเนี่ยนั่งแบบปางมารวิชัยนะครับ มือขวาวางพาดเข่ามือซ้ายวางหน้าตักพี่น้องครับมือขวาพาดเข่ามือซ้ายวางหน้าตักนะครับ เป็นแบบนูนต่ำก็คือข้างขวาชัดแต่ว่าแขนข้างซ้ายท่อนที่สองไม่ชัดเห็นไหมครับ ใบหน้าใบหูพิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่นั้นใบหูนะครับฝั่งขวาจะยาวฝั่งซ้ายจะสั้นนะฮะหน้ากลางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายยาวฝั่งขวาสั้นหน้าหนุ่มนะครับหูจะเท่ากันนะฮะ มือนะครับถ้าองค์ที่ชัดๆนะครับตรงปลายมือนะครับปลายมือซ้ายเนี่ยจะมีจะงอยลงมา แต่ถ้ามีคราบมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ปรากฏชัดเท่าไหร่นะครับมือขวานี้อย่าลืมนะครับจะมีปาดตรงเนี้ยเนี่ยรอยตัดตรงเนี้ยคล้ายๆหนีบโดนหนีบตัดนิ้วโป้งนี่ครับ นี่เป็นพุทธศิลป์ที่เราต้องจดจำทั้งใบหน้าหน้าตาต่างๆนะครับ ผงสุพรรณหน้าแก่เนื้อดำนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับ เราจะ <coughs> พบกันใหม่ในวิเคราะห์องค์ต่อๆไปสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ